เอามา สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเช็คเสียงก่อนนะ เดี๋ยวเสียงหายอีก เดี๋ยวลำบาก สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเช็คเสียงก่อนนะ เอามาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ เรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในประเด็นของ เนื้อหาที่ว่า การ ทำงานเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย เรามีอาชีพ อื่นเยอะแยะเลยอาชีพที่เกิดขึ้นใหม่เยอะแยะเลย สิ่งที่สำคัญนะวันนี้เราเด็กรุ่นใหม่ รวมทั้งตัวผมด้วยนะ หนึ่งผมอยากทำงานที่ไหนก็ได้ นะครับผมเลยเลือกมาเป็นทนายความ สอง ผมเป็นคนชอบเดินทาง ถูกไหมครับมันก็เลยตอบโจทย์ของผมทุกอย่างเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราอยู่บนโลกของออนไลน์เป็นหลักเลยนะครับ เช่น เราซื้อของที่ไหน ถูกไหม ผ่านแอปแดงอย่างเงี้ยนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Facebook ผ่าน market ต่างๆผ่าน ทั่วเลยนะครับซึ่งมันมีทั่วเลย นะครับ ทีนี้ คำว่าทั่วของผมก็คือหมายถึงว่า มันมีทุกแอปเลยไม่ว่าจะเป็นแอปต่างประเทศ Amazon หรือว่าอะไรก็ตามแต่หนังสือที่เราไม่เคยจะหาได้เลยเราหาได้หนังสือเก่านะครับอะไรรถเราทำได้หมดนะครับทีนี้มันก็มีอาชีพเกิดขึ้นมาอยู่หนึ่งอาชีพเลยก็คือ อาชีพแอดมิน แอดมินนี่คืออะไรแอดมินคือหมายถึงว่าคนที่จะเป็นบุคคลที่จะไปนั่งตอบคำถามของลูกค้าไป เสนอขาย Product อย่างเช่นลูกค้าถามว่า สมมุติผมโพสต์ Facebook ไปนะครับว่า โทรศัพท์เครื่องนี้ผมสนใจจะขาย สังเกตไหม ราคาเท่าไหร่ แอดมินจะเดินมาตอบทันทีว่า inbox ผมก็ยังไม่เข้าใจจนถึงปัจจุบันเนี่ยว่า จะขายของทำไมต้อง inbox ด้วยนะครับแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรอันนั้นไม่ใช่ในประเด็นที่เราต้องการจะคุยกัน นะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวนะสักครู่แป๊บหนึ่ง เอามา อ่ะทีนี้มันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมาว่า ก็มีบุคคลหลายๆคนเนี่ยที่ อยากทำงานในส่วนนี้ เยอะแยะเลยนะครับ แล้วอาชีพพวกนี้แอดมินพวกนี้ที่จะมานั่งตอบคำถามที่จะไปนั่งเงี้ยทำไงอะ สมัครถูกไหม มีเปิดรับใน Facebook เยอะแยะเลยนะครับเป็นเพจนู้นเพจนี้เพจนั้น ที่รับสมัคร อาจจะเป็น เขาอาจจะใช้คำว่าแอดมินเพจเป็นผู้ดูแลเพจทำงาน ที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทันทีที่เราสนใจเราสมัครเรา ทัก แชทเข้าไปคุยกับเขาเอ้าโอเคสวัสดีครับเดี๋ยวผมสนใจใน ตำแหน่งนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาเลยคืออะไรรู้ป่ะเขาก็จะบอกว่า โอเคเดี๋ยว ทดลองงานก่อน หรือส่งเรซูเม่ให้เขาหน่อยนะครับเรซูเม่ก็คือเป็นโปรไฟล์ของเรานี่แหละ ก็ส่งกันไปแอบเรียบร้อย เขาจะตอบรับว่าโอเคตกลงนะครับ แต่ว่าผมขอมัดจำก่อน 3,000 5,000 10,000 ไม่รู้แหละ บางคนก็โอน บางคนก็ไม่โอน บางคนบอกว่าเดี๋ยวไปดูงานก่อน แล้วก็จ่ายที่นั่นก็ได้ มันจะมีคำถามถัดมาว่า ในเมื่อมันเป็นแอดมินอย่างเงี้ยทำงานที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคำตอบก็คือเขาบอกว่า ทำไม่ได้ครับ เนื่องด้วยว่า Product และ Server ต่างๆของเราเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ เมื่ออยู่ที่ต่างประเทศแล้ว คุณจะต้องมาทำงานที่ต่างประเทศ เขาก็จะพูดไปเลยไม่ว่าจะเป็นคุณจะต้องมาทำงานที่จีนทำงานที่ไหนทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งหมดพม่าลาวอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นข้ออ้างของเขาไป สิ่งที่มันน่ากลัวคืออะไรรู้ไหม ถ้าผมสนใจผมสมัคร โอเคผมตกลงผมกำเงินไปละ 10,000 บาทนะครับ เขาจะ ซื้อตั๋ว เครื่องบินให้ผม น่าเชื่อถือไหม ออกให้ผมเนี่ยเดินไปขอพาสไปขอวีซ่า นะครับถ้ายังไม่มี ก็ ไปทำพาสปอร์ตให้เรียบร้อยเพราะว่าเราต้องเดินทางออกนอกประเทศกันเดี๋ยวเราจะได้ร่วมงานกันละ ถูกไหม ทางผมก็ดีใจอย่างน้อยเนี่ยเราก็ยัง ได้งานละ ถูกไหมครับ ไม่ดีเดี๋ยวเราค่อยกลับก็ได้ เราก็เลยส่งหน้าเล่มพาสปอร์ตให้เขาไปส่ง ข้อมูลส่วนตัวให้เขาไป เขาส่งตั๋วเครื่องบินทางไปรษณีย์มาให้ผม ยกตัวอย่างนะเขาส่งตั๋วเครื่องบินมา ให้กับบุคคลท่านนั้น เราก็ดีใจใช่ไหมโอเคได้ตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยไปพรุ่งนี้เดินทางกัน พอเดินทางไปถึง พลิกหน้าตั๋วเครื่องบินอ้าวทำไมมันไม่ไปลงที่เมืองนั้นล่ะ เราตกลงกันที่เมือง A ทำไมให้เราไปลงที่เมือง B เขาจะมีเหตุผลว่าอ๋อลงที่เมือง A มันไกล ออฟฟิศมันอยู่ ตะเข็บชายแดนคุณต้องไปลงที่ B พอไปลงที่ B เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีรถรับแล้วพาไปที่ตึกนั้น อ่ะไม่เป็นไร ตามนั้น ไปพรุ่งนี้เราบินกัน เช้าตื่นมา packing เรียบร้อยเคลียร์บอกที่บ้านเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปทำงานต่างประเทศแล้วนะ bye bye เกิดอะไรขึ้น พอเวลา นั่งเครื่องไปถึงฟลิป มีรถมารับจริงๆอาจจะเป็นรถเก๋งรถตู้ รถอะไรก็แล้วแต่ เชิญครับขึ้นรถ พอขึ้นรถปั๊บเกิดอะไรขึ้น ให้ หมอบลงที่พื้น เพราะว่าผ่านด่านตรงนี้มีความอันตรายหรือเราไม่ได้ขอวีซ่าผ่านตรงนี้มาเราเลยต้องลักลอบเข้าเมืองแล้วคุณไปใช้พาสปอร์ตและวีซ่า ในประเทศนั้นๆนะไปเข้าตรงนู้นคุณก็จะเข้าประเทศได้โดยถูกต้อง เป็นไงล่ะ เราก็จะเริ่มเกิดอาการสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันถึงจะต้องให้เราไปหมอบอยู่ที่พื้นทำไมถึงจะต้อง มีการ ยึดพาสปอร์ต ถูกไหมครับขึ้นรถเขาก็ขอพาสปอร์ตเลยเก็บ ไม่ให้ได้ไหมไม่ให้ก็ไม่ได้ พอหมอบลงไปที่พื้น ทำไมถึงมีอาวุธปืนกันทุกคน เราจะไปทำงานถูกกฎหมายทำไมมันถึงติดอาวุธกันอย่างเงี้ยทุกคนเลย ต่อสู้ขัดขืนได้ไหม ไม่ได้ครับทันทีที่ผ่านด่านเข้าไปแล้วก็วิ่งเข้าไปตามชายทุ่งอ่ะ ซ้ายก็ป่าขวาก็ป่า หน้าก็ป่าหลังก็ป่า ทำไงอ่ะทีเนี้ยไม่รู้จะทำไงละพอไปถึงสถานที่ก็เป็นอาคารปกติ ปิดผนึกเรียบร้อยมีประตูมีรปภ.มี รักษาความปลอดภัยให้เรียบร้อยเลยนะครับจะเข้าก็ยากจะออกก็ยาก เข้าไปเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น อยากเป็นadmin ใช่ไหมมา เรามาบีฟกันก่อน ประเด็นที่1คุณจะต้องโทรไปหา ลูกค้า เพื่อ ทำ romance scam หรือหลอกลวงเงิน ใครได้ยอด ก็อยู่ดี ใครไม่ได้ยอด ก็เจ็บตัว อ้าว ถัดมา เอาบัตรประชาชนมา ไปเปิดบัญชี ออนไลน์ และบัญชีเหล่านี้จะใช้ในการรับโอนเงิน เห็นไหมเกิดอะไรขึ้น มีหนึ่ง คุณได้ทำงานสมใจละเป็นadmin ถูกไหมครับ admin นี่แหละมิจฉาชีพ สังเกตดีๆนะลองฟังดีๆนะมิจฉาชีพบางคนโทรมาเนี่ย ไม่ได้มีความ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีความห้าวหาญไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบ ถ้าคนที่จับความรู้สึกได้นะ คือมิจฉาชีพคนนั้นก็ทุกข์อยู่เพราะเขาอยู่ในสภาพแบบนี้แหละ นะครับ ก็ พอเขาได้บัญชีเราไปหลอกลวง แล้วก็ให้เราไปนั่งเป็น call center เงี้ยอาศัยหูฟังหลอก ได้ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ทำไงล่ะ ขายต่อ เข้าไปอีก หรือ ทำร้ายมันมีอยู่แล้วล่ะพอไม่ได้ขั้นแรกเลยก็ทำไงตุบตับตุบตับแจกขนมกัน ถูกไหม เห็นไหมครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยจริงๆนะในเรื่องพวกนี้ ในเรื่องแบบนี้ คืออะไรรู้ไหมคือหนึ่ง ระยะทาง นะครับถ้าบ้านมีเงิน เพิ่งเข้าไปเขาก็จะบอกว่า 50,000 ให้ที่บ้านติดต่อที่บ้านซะ เดี๋ยวจะผ่านตัวกลางที่บ้านโอนเงินมาเดี๋ยวเขาก็ปล่อย ถามว่ามีปล่อยไหมมี นะครับจากที่ผมได้ข้อมูลมามีปล่อยไหมมี ปล่อยไงรู้ไหม ปล่อยหน้าตึก ไปดิ ไปได้ก็ไป วิ่งกลับไป ไปไม่ได้เกิดอะไรขึ้น โดน ลูกปืนบ้างตายก็มี หนีเสือป่าจระเข้มีไหมมี ถูกอีกแก๊งหนึ่งรวบตัวเฮ้ยนี่ปล่อยรวบตัวเลยพอรวบตัวเสร็จแล้วไปทำอะไรครับ เอาไปเป็น call center ใหม่ คราวนี้ มันก็จะลึกเข้าไปเรื่อยๆหรือ ขายต่อหมายความว่าไงโอ้ยคนนี้ทำเงิน ดีหรืออาจจะไม่ดีก็ได้ขายต่อเข้าไปข้างในอีก มันก็จะลึกเข้าไปเรื่อยๆลึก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 เข้าไปเรื่อยๆราคาอยู่กับระยะทาง นึกออกปะถ้าคุณอยู่ชายแดน 50,000 คุณถัดเข้าไปอีก20กิโล 100,000 คุณถัดเข้าไปอีก50โล 200,000 ถัดเข้าไปอีก100โล 500,000 ถูกไหมครับ ยิ่งลึกยิ่งเอาออกยากยิ่งช่วยยาก ถัดมาเลย ส่งข่าวให้ที่บ้านรู้เพราะไอ้เงิน 50,000 100,000 ที่จะไปถ่ายตัว ที่บ้านรู้แล้วทำอะไรได้บ้าง มีคนเคยถามผมนะเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นจริงแล้วก็ถามผมว่า เนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้าง ผมก็นั่งคิดนะ อ่ะสมมุติเลย มีอาวุธปืน มีอาวุธเอาง่ายๆเลยไม่รู้แหละคุณจะมีอาวุธอะไรก็ตามแต่ คุณมีแบบที่โอ้โห เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นข้าวหลามแบบข้าวหลามสงครามเลยอ่ะ แบกไปดิชายแดน ผมว่ายังไม่ทันพ้นหน้าบ้านคุณก็ถูกจับแล้ว ถูกป่ะ จะช่วยกันยังไงเคสแบบเนี้ย วิธีการช่วยเลยนะมันมีมูลนิธิหลายส่วนที่ช่วยเหลือเรื่องพวกนี้อยู่แต่ผมบอกเลยว่าเรื่องพวกนี้หนึ่ง มีคนกลางช่วยประสานงาน รัฐบาลกระทรวงต่างประเทศถูกไหมครับประสานงานประเทศไทย เพื่อแจ้งว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ประสานงานต่างประเทศในประเทศนั้นๆว่ามีบุคคลของประเทศไทยถูกหลอกลวงไปอยู่ในประเทศนั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เป็นเรื่องระหว่างประเทศละ ถูกไหมครับ ทีนี้ percentage ในการที่ จะได้กลับมา เอาไว้สัก10คนง่ายๆ10คนคือ 100% ผมมองว่า กลับมาสักคนหรือ2คนแค่นั้นน่ะที่เหลือก็จะถูกขายต่อไปเรื่อยๆ หายไปบ้างก็มี เห็นไหมครับ อันนี้มันเกิดจากอะไรรู้ป่ะ มันเกิดจากการทำงานความอยากทำงาน คนพวกนี้ถามสุจริตไหมผมบอกนะว่าสุจริตนะ มีบางคนที่จงใจไปเป็นก็มี และบางคนถูกบังคับให้เป็นก็มี คนที่ถูกจงใจเราไม่พูดถึง คนที่ถูกบังคับเนี่ยถามว่าสุจริตไหมเขาตอบเลยว่าสุจริตเลยแหละอยากทำงานอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากให้ชีวิตดีขึ้นอยากให้ครอบครัวดีขึ้น แต่ไปอยู่ผิดที่ผิดทาง นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงต้องบอกอย่างนี้ว่า 1. ในการอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากทำงานที่ไปทำงานต่างประเทศ คุณจะต้องเช็คกับกระทรวงแรงงานก่อน นะครับคุณจะต้องเช็คกับกรมจัดหางานก่อนว่าที่เนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนไหมไปประเทศนี้จริงไหม นะครับ คุณจะไปหางานใน Facebook มันยากอ่ะ มันยากเพราะว่า เราไม่รู้ใครเป็นใครเราไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆไม่รู้เลยอ่ะว่าไอ้ตัวเพจตัวนั้นเนี่ยจริงหรือปลอม ถูกไหมครับ ขนาดของผมเองเนี่ยผมยังมีการถูกเอารูปไปใช้ เอารูปไปเปิดในหลายๆส่วนเลยนะครับซึ่งของผมมันก็มีอยู่แค่ เนี่ยชื่อเดียวนี่แหละ ชื่อเดียวกัน นะครับก็มีใน Facebook มีใน TikTok มีในอะไรอีกอะ มีใน YouTube มีใน Instagram ก็มีมันก็มีอยู่แค่นี้แหละไว้เดี๋ยววันหลังผมแคปเอาไว้ให้ ละกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเห็นรูปผมไป อยู่ผิดที่ผิดทางไงก็แจ้งด้วยละกันนะครับ เพราะตอนนี้กระทรวงต่างประเทศเขาก็ประสานงานกับ Facebook ละอันไหนที่เป็นเพจปลอมก็แจ้งเขาไปเขาก็ปิดภายใน ผมจำไม่ได้นะภายใน24ชั่วโมงนี่แหละแต่รู้สึกจะเร็วกว่านี้ละ นะครับแต่ถ้าเราแจ้งเองอ่ะ3วันก็ไม่ปิด นะครับ จนไปหลอกเขาทัวร์แล้วมัน ก็ยังอยู่เลย นะครับตอนนี้เขาก็ประสานงานร่วมมือกันดีขึ้น นะครับแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นปิดได้เร็วขึ้นความเสียหายก็ลดลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ในการ อย่างตำรวจออนไลน์ Thai Police ออนไลน์ใน Facebook มีไหมมีนะครับมีแต่ เป็นช่องทางประชาสัมพันธ์เท่านั้น ไม่สามารถรับแจ้งความออนไลน์ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม ทางมิจฉาชีพเขาก็ใช้ช่องทางเหล่านี้ แฝงตัวเข้ามาว่าเขาก็เป็น Police ออนไลน์แล้วก็ แต่เขารับแจ้งความแล้วทำไง add ไลน์กันคุยกันขอข้อมูลส่วนตัวกันโอ้ แล้วก็โอนเงินกันแล้วก็เป็น ผู้เสียหายกับมิจฉาชีพอีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นดูให้ถูกช่องทาง นะครับ ผมถึงบอกว่าบางคนเขา ติดต่อผมมาทางแชทไลน์เนี่ยผมถึงบอกว่าโทรมาเถอะโทรมาคุยกันดีกว่าอย่างน้อยเนี่ย ผมยังรู้ว่าใคร2คุณก็รู้ว่าคุณคุยกับใคร3คุณก็จะแน่ใจว่าผมมีตัวตนนะครับบางคนเขาก็ inbox มาแล้วก็ถามเอ้ยทนายทำไมไม่ตอบ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละแล้วพอเราผมเข้าไประบบออนไลน์เต็มตัวเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวก็มีปรึกษาฟรีมีอะไรมีมาเต็มไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นโทรมาเถอะโทรมานะครับแค่นั้นเอง ยืนยันตัวตนกันแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็ฝากเอาไว้ละกันในเรื่องของคนที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศคนที่อยากจะไป อยากมีชีวิตที่ดีนะครับไม่ ได้อยากหาเงินในประเทศไทยละอาจจะเห็นโอกาสที่ดีในต่างประเทศ จงพึงระวังไว้ให้ดีนะครับ ตรวจสอบให้ดีใจเย็นๆ 1ตรวจสอบความมีตัวตนของที่นั้นๆก่อน 2ตรวจสอบที่ไหนล่ะตรวจสอบกับหน่วยงานรัฐเนี่ยแหละครับว่าเขาขึ้นทะเบียนไหมเขาขึ้นทะเบียนถูกต้องไหมมีบริษัทไหม บริษัทได้รับการขึ้นทะเบียนถูกต้องไหมมีบริษัท ไม่ได้แปลว่าถูกต้อง นะครับ จัดหางานต้องไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องด้วยนะครับ ยิ่งส่งแรงงานออกนอกประเทศเนี่ยยิ่งต้องขึ้นทะเบียนเลยแล้วก็แรงงานนี้ก็ต้องระมัดระวังตัว ให้ดีนะครับ3คุณก็ลองไปเช็คกับเพื่อนคุณดูแล้วกันมันมีวิธีการเช็คอะว่าเจ้านี้จริงไม่จริง ถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับโกงไม่โกง มันมีกลุ่มของพวกคุณอยู่อ่ะผมก็เห็นอยู่นะครับก็ลองไปหาดูเอา ว่ามันจริงไม่จริงนะครับแต่ผมเท่าที่ผมเห็นนี่ก็ อันไหนที่มันขึ้นทะเบียนไม่ถูกต้องนี่ก็เห็นมา โดนหลอกไปก็เยอะ นะครับก็เลยมาเตือนไว้เพราะว่า เงินมันหายากนะครับการที่จะต้องไปเสียตังค์แล้วก็ไป ตกไปเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหรืออะไรพวกเนี้ย มันลำบากมันช่วยกันยากเงินที่หามาได้มันก็หายหมดนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็ ฝากความห่วงใยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายเลยก็คือตอนนี้ก็ฝุ่นก็ดีขึ้นละ ผมนี่ ภูมิแพ้มาประมาณ เสียงแหบเสียงแห้งเลยหายไปเลย นะครับ ตอนนี้ก็แข็งแรงดีละ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ inbox เข้ามานะครับ ทั้งในช่องทางต่างๆละกันนะครับก็ขอบคุณที่เป็นห่วงกันโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ เดี๋ยว คราวหน้าเดี๋ยวเรามาคุย กันในประเด็นไหนเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนึงละกันโอเค ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ